สวัสดีค่ะ วิถีภูไท channel ค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านนะคะ ตอนนี้ป้าแพรอยู่ป่าข้าวโพดเด้อค่ะพี่น้องป้าแพรมาหดข้าวโพดค่ะ ฮ้อนฮ้อนค่ะพี่น้อง ข้าวโพดป้าแพรได้สับนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องมีค่อยได้ทายให้เบิ่งค่ะพี่น้องป้าแพรกับก้านเนี่ยอะไรเวะค่ะ มาเด้อมาเบิ่ง ผลงานป้าแพรค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียวหวาน สวีทไว้ค่ะพี่น้องสวีทไว้ เอฟ หนึ่งค่ะพี่น้องข้าวเหนียวลูกผสมค่ะ ตัวนี้ได้ขนาดนี้แล้วค่ะ ใหญ่บ่ค่ะพี่น้องนี่นะคะ ได้ได้หกสิบห้ามื้อค่ะพี่น้องนี่นะคะ ได้หกสิบห้าวันค่ะ มาเด้อเพื่อจองฟักเลยเด้มือเข้ามาเด้อค่ะพี่น้อง ยางแห้งก็ไม่ได้เด้อค่ะพี่น้องมื้นค่ะ นี่ค่ะป้าแพรก็ปล่อยน้ำเข้ามาน้ำร้องแบบนี้แล้วค่ะพี่น้อง ปล่อยน้ำเข้ามาแล้วก็ซาดหื้นต้นค่ะ ค่ะปล่อยมาพูดหดมาแต่พุ้นแล้วค่ะพี่น้อง ปล่อยให้น้ำร้องนี่แล้วค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ ปล่อยปล่อยเข้ามาแล้วก็ซาดซาดหื้นต้นหื้นโคนค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ ตามอ่างเอ็ดอ่างอ่างไว้นี่เนาะเซอร์ ขี้หมูค่ะ ขี้นุ่มขี้หมูเซอร์ขี้หมูเซอร์ ปุ๋ยนี่แหละค่ะอยู่อ่างค่ะ ยามเพิ่นออดอกแล้วค่ะป้าแพรกับว่านปุ๋ยลองๆค่ะแบบนี้นะคะ อันนี้นะถือว่าหดหดน้ำมีกระดอค่ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวมื้อแรกนี่ป้ากระหักแล้วค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ต่อต่อค่ะต่อต่อค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ ฟักก็ถือว่าใหญ่อยู่ค่ะ ปีนี้ ลุงเอ็ดแปลงใหญ่ค่ะฟักเรารู้สึกว่าจะใหญ่กว่าปีกายนี่หลายอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามวิถีภูไท channel ด้วยนะคะ ข้าวเหนียวหวานหวานเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยนะคะพันธุ์นี้นะคะ เราต้องโค่ให้ได้ค่ะพี่น้องดูแลให้ได้ค่ะมีแม่นปะซื้อพันธุ์ดีถ้าเราดูแลไม่ได้โค่ไม่ได้ค่ะ เพิ่นก็มีมีแซ่บคือเดียวค่ะฟักก็มีใหญ่ค่ะพี่น้อง เราคัดสรรพันธุ์ พันธุ์ดีแล้วก็เราก็ต้องดูแลให้ได้ค่ะพี่น้องต้องเชื่อจือค่ะ ถ้าไม่รักการเกษตรก็ ต้องเฮาต้องรักการเกษตรนำค่ะพี่น้องถึงได้ ผลงานเขาจะออกมาดีนั่นนี่แหละค่ะพี่น้องอุ้ยฟักนะคะพี่น้องนี่ ใหญ่มากๆเลยค่ะอ้วนตะปุอยู่ค่ะพี่น้อง นะคะกำลังพอดีค่ะพี่น้องเนี่ย หางพระกสีก็คลอดแล้วบางอันก็คลอดบางอันก็กำลังจะคลอดค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้องเริ่มทยอยหาค่ะถ้าเฮา รอหาคือเพิ่นอันนาทีเดียวกัน คือเพิ่นคลอดเมื่อทีเดียวกันอันนี้มองนี้นะคือว่าคลอดคลอดเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ย ปลายตรงนี้แหละค่ะต้องบีบลงตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่ายังมีคันในคลอดไปเลยเฮาก็ต้องเลือกฟักค่ะพี่น้องมีแม่นว่าเฮาสิหักได้เด้อค่ะ ต้องเลือกค่ะเลือกฟักที่หางคอดๆค่ะ นี่อย่างนี้นะคือโอเคแล้วเนี่ยค่ะ อืมอันนี้ก็เริ่มยังไม่ทันถือว่าคลอดคักไปเลยค่ะแต่ก็เริ่มหักได้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อุ้ยฟักใหญ่อีหลีด้วยค่ะพี่น้องนี่นะคะ นู่นลุงโฮดอยู่พวกค่ะ ลุงเพิ่นใส่ใส่จอบนะโฮดค่ะพี่ ลุงว่าอันเคยจะหักแล้วนี่อันนั้นไปเลยก็ได้ลุงทักทายพี่น้องเนี่ยค่ะลุง ลุงบอกสวัสดีครับอยู่แต่ป่าพูนค่ะพี่น้อง <laughs> ส่งกำลังใจมาให้ลุงหน่อยเด้อค่ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามวิถีภูไทย channel ด้วยนะคะเอาป้าแพรขอโตก่อนนะคะพี่น้องเด้อเดี๋ยวป้าแพรซอยลุงหดก่อนค่ะ ถ่ายเฮอพี่เฮอน้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี้แล้วค่ะ ผู้เลือเข้ามาสองป้าแพรกับป้าแพรกับไปหาคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้ออาจจะสาได้ค่ะ ไปหาคือเก่าค่ะ พี่น้องผู้เลือ ที่ผ่านกดแล้วป้าแพรกะ เบิ่งเฮอจนจบคลิปเบิ่งเฮอจนจบคลิปทุกคนค่ะพี่น้องแล้วก็ผู้น้องผู้น้อง พี่น้องผู้เลอมีโฆษณาค่ะป้าแพรกับเบิ่งจนจบไม่ได้ ไม่ได้ปิดหนีแล้วค่ะพี่น้องเอาซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบเพาะเดี๋ยวไม่ค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะจะค้ำแล้วค่ะพี่น้องนะสวัสดีค่ะ